เอาเดี๋ยวไปตีละ บ้านเฮา
บ้านเฮาบ่มีหรอกครับ ที่จะไปทางอื่น
เข้าตีเลย
แมน
ไก่ก็ตื่น
ตื่นแล้วครับโอ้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 ไก่ผมสิเลี้ยงไปตีโอ้มันตื่นออกมาออกมา ออกมาครับออกมา โอ้มีอย่างดอกโอ้ตายตายตาย
เป็นยังไง
ไก่ตื่นไก่ตื่น คนแปลกหน้ามาบ่ได้ครับตื่นเลย ครับ เขามาได้แต่ซ้ำนี่ละ
มีงานคนไปไม่อยากมันตื่นไปเดี๋ยวบางเงียว ทั้งสามคนเหรอปะ ใช้เจ้าอีตื่นไป
เฮ้ยผมว่าสิปั้มไก่อยู่เมีย
เออว่าโดน
คนยังวะ
มาตัวบางเงียวนะไม่เห็นนะ
วันนี้ตำรวจมาตรวจเยี่ยวนะครับ ที่บ้านเลย มา ตรวจรถ บริสุทธิ์ใจแล้ว <coughs> ตรวจหลายรอบแล้วแต่มาตรวจอยู่นี่ ไอ้ผมมองเห็นไหม
ถามอันนี้นะมันไปต้นม่วง ถนนคนดินละ เงียว
นะเอาไหม
เอาต้องให้
เอามามา เนี่ยมันแล้ว
ฝุ่นไงกัน เอาก่อนนะเอาเช็คเอาเลยก็ได้
ครับครับมาผมฉีกเอง เฮ็ดเป็นบทสุย่างอะไรอยู่นี่
ไปร่องกัน ไก่พม่าได้หรือพวกบิดไก่ ไก่ได้ วางไง
เดี๋ยวหันละว่าต้องเข้าไปในห้องน้ำดอก
ตีมือเลยครับ
ตีทุกเสาร์ครับอัดครับ ไป บ้านเขาบ่อยตีเป็นอย่างบุขอนแก่นก็เปิดได้ซุมื้อเปิดได้ซุ เปิดได้ซุเสาร์ โอ้ยเฮาบ่ฮอดมาได้มาตรการเฮาบ่ซ้ำบ้านเฮาซ้ำ
เที่ยวไปตีทั้งที่เรื่องว่าแม่นดีครับ
ไปอยู่ครับ
เลยคนควบคุมเลยคนเปิด
แม่น ก็ส่วนมากก็ตรวจ ต้องผมก็ตรวจไปก็มาก็ตรวจ เพราะว่า ป้องกันเจ้าของเนาะ บ่ครับ มัน เป็นของ นั่นเนาะบ่ อยากขายให้เพิ่น ผู้เฮ็ดไว้ให้ ผู้พ่อผู้แม่ผู้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮาก็บ่อยาก
เราว่าเราเลย
ไปนั่นเนาะ
เอามา เอา ทดสอบกันบ้างนะ
เออเราเฮ็ดเองรถ
ครับ
อีก เออ
พออยู่ดอกเนาะ
พอ ว่าเบิ่งฝนมันแล่นอยู่น่ะ
เอานี่ละ
ใช่ไหม
เดี๋ยว มาเบิ่ง
นี่กวาดแล้วบ่มีดอกเจ้า
เรียนอยู่มอใดครับ
ม.3 ปีนี้
ทิ่มรถเอาไปทิ่มมัน
ม.3ปีนี้
ทิ่มเลย
แต่โควิดก็ตรวจไว้ประจำด้วยพุ่นน่ะ <laughs> เสียไว้
อืมเอามันปานนั้น
เอามาพอดีเลย ตรวจ
นี่ล่ะ ดีครับ
ก็เบิ่งกันนั่นเด้
ตรวจหมดลูกหลาน
โอเค
จนรถ
เอา
ไปที่อื่นเฮาบ่ฮู้เนาะ
อืม
เพราะว่า
มันสิได้ ขอตัวดีแล้ว
อยู่นี่ก็บ่ได้ดอกเพราะว่า
เดี๋ยวขยะเจ้าเดี๋ยวก่อน
นี่ละ
นี่ครับใช่แล้วครับ
ทิ่มเลย
อ๋อเหี่ยวยากแต่ว่าหมอนั่นไหม ไป
ตื่นเต้นดิ
ไอ้มาเหี่ยวมาออกวันนี้ เหี่ยวออกก็
เหี่ยวมันออกได้ไง <coughs> ตอนนี้บอกมันเป็นที่สงสัยเลย
แม่น ก็บ่เป็นหยังหรอก
เพิ่นเหี่ยวออกหมดแล้ว
คุณหมอชิมหน่อย
บ่เบิด
ผมก็ใส่หน่อย
ได้ยัง
ยาครับ
ๆยาครับ
อย่าใกล้สิ
ยาไก่
ครับ
คุณม็อบ
ปั๊มมันสุดตัวเลยพี่นี่
ก็ปั๊มครับซุมนี่ก็ล้อมันอายุมันหน่อย ไปตีก็บ่สู้เขาดอก
อืม
ตีเขาได้คันบ่อยู่ภายใน2ยกละเสร็จเขาลดแล้ว
มันจะเดือนแล้ว
ซุมอายุหลายมันจังนั้นซุมนี้มัน7-8 เดือนครับ
อาจารย์เดือน
นี่ออกวะ
มันก็จับบ่ทัน
ไป
มันจักพันอะไรอยู่นี่หลายพันนะ
นี่จ้ามื้อนั้นพ่อยาเด้
นายพันเดียวครับทั้งลูกเพาะ
ว่าพ่อยาอยู่นั่นเม็ดนึง
ยี่ใด
นั่นนะ มองให้ผมย่างไป
เหี่ยวบ่ออกเดี๋ยวกินน้ำกัน
เงากินน้ำมัน
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงบุญเนาะ คนมันก็หลายอยากไปเนี่ยประมาณ เขาเจ้าก็เล่น ไพ่อยู่นี่เนาะมือบุญ <laughs> มันคนหลายเนาะจากไฟออกไฟเข้าเนาะมือบุญ
มันตื่นจากไก
ครับตื่น
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ผู้หญิงนี่เข้าไปบ่ได้เลย
เนี่ย
แม่นแต่ขนาดยายอ้อยนี่อยู่นี่แท้ๆนี่ ยังเข้าไปบ่ได้ไหม
ใส่แมส